ชัชวานมิ่งเลย เอามาทางนี้ด้วยเนี่ยมันเงียงเด็กๆมาทางนี้ด้วยโอ้เดี๋ยวจะเอาต้นคริสต์มาสเลย ต้องหามุมนะกล้องกล้องมือกล้องมือกล้อง ผู้หมีไม่ใช่ล่ะ ผู้แขนกล้องเจ้าถ่ายได้ปะ พาโนรามานะ เอาภาพแบบพาโนรามาไซโค เออเรียงหมด แมสแมสแมสออกสก่อนแมส เอาแมสออกสก่อน เรียวหลีกทางให้พระครูประสิทธิ์หน่อย เห็นเห็นไหมเห็นป้ายเห็นนักเรียนหมดไหม นั่งในท่าที่สบายที่สุดครับหันหน้าดูกล้องหน่อยนายคิม ถ้าจะโชว์หลีกันนั่นแหละ ดูกล้องหน่อย อีกว่ายี่สิบปีก็เอามาดูนะภาพนี้ครับเก็บไว้ ใครไปก่อนไปหลังก็ขีดกากบาทไว้ สำหรับรูปภาพเดี๋ยวพ่อครูแม่ครูจะส่งลงไลน์แต่ละห้องให้นะครับ แค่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  แค่ถ่ายหน่อย อ่า เอาผู้แค่อย่ายืนถ่ายเขานั่งถ่ายเขาแค่อ่ายืนถ่ายมันไม่สุภาพครับ ต้องนั่งถ่าย อ่า จะได้เห็นป้ายครับมุมจะได้สูง โอ้ยนายกระบิดไปเทียบอย่างมันจะกระตกดุบลงให้เจ็บมาอีก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้
ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปนาง